ยิ่งให้ยิ่งรวยตามตำราหลวงปู่สังวานยิ่งให้ยิ่งรวย ยิ่งขอยิ่งจนโยมจะไปขอเขานะโยมนะ จะไปขอพ่อขอแม่นะให้พ่อให้แม่จะรวยนะ ขอครูบาอาจารย์จนนะโยมนะ อาตมาไม่เคยขอครูบาอาจารย์เลย ให้อย่างเดียวแล้วจะรวยอาตมาถึงมติต้องให้อาจารย์ ให้อย่างยิ่งให้ยิ่งรวยให้พ่อให้แม่ครูบาอาจารย์ให้เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ยิ่งให้ยิ่งรวย มานี่ไม่มีเลยข้าว บิณฑบาตได้แค่คนเดียวอ่ะ เออ สององค์ก็วิ่งหนีเลยพระพระอุดวิ่งหนีเลย พระอุดเนี่ยอย่างนี้อยู่ได้แหละ อ่า ยิ่งให้ยิ่งรวยใช่ไหมล่ะ พระเวสสันดรให้จนรวยไหม สิบชาติน่ะ ยิ่งใหญ่มากให้สิบชาติ แต่ห้าร้อยชาตินั้นให้ ก็ให้แต่ชาติใหญ่ๆสิบชาติ ได้เป็นพุทธเจ้า ตาชูชกยิ่งขอยิ่งจน นะทีนี้ไปพวกขี้ขอเอาตาชูชกไปแขวนคอจะได้รวยโอ้โหไปใหญ่เลยคนนี้ ทฤษฎีเสียแล้วอ่ะนะ ทฤษฎีเสียแล้ว คนไทย เรียนผิดแล้วเรียนกลับหัวกลับหางแล้ว ไม่จะพูดไม่นานนะเนี่ย รอพระมาพร้อมกัน จำไว้นะ พ่อแม่นี่ห้ามขอต้องให้ อาตมานี่จนเพราะไปขอพ่อแม่ตอนเด็กๆไง ตอนเด็กๆไถ่พ่อแม่เสื้อผ้าก็ไถ่พ่อแม่ แต่พอรู้แล้วไม่ขอเลย พอทำงานได้แล้วไม่ขอเลย พอมีเงินเดือนแล้วอาตมาไม่ขอ มีเงินเหลือมาบวชบวชก็ยังเหลืออีก ทำงานนะเก็บเงินเหลือ บวชตัวเองเหลือเงินเหลือ คืนให้พ่อแม่แล้วก็ตัวเองยังเหลือไม่ใช่บวชแล้วไปไถ่พ่อแม่นะ อ่ามีเงินเหลือ มีเงินเหลือพาเพื่อนเที่ยวได้อีก อ่า แล้วยังเหลือให้พ่อแม่ได้อีก เขาบวชก็ทิ้งเงินเลยเขาบวชก็ เอาให้เพื่อนไปพอเขาบวชเสร็จแล้วบอกแกไปเถอะ ให้เพื่อนไป ก็ ไม่ขอ ขอด้วยเป็นตาชูชก ใช่ไหม ให้เป็นพระเวสสันดร ใครอยากจะขอพ่อแม่นะจนนะโยมนะ ขอกระตังแม่ไปแต่งเมีย ขอกระตังแม่ไปซื้อบ้าน ขอกระตังแม่ไปเลี้ยงลูกโอ้โหจนใหญ่เลยโยม เวลาลูกมันมามันก็ขอเหมือนเรานะขอมากกว่าเราอีก ใช่ไหม ขอมากกว่าเราไหม แม่ยังขอได้ยังก็ขอได้ บุญนี่ทำให้รวยได้ เป็นธรรมะได้ขยันหมั่นเพียรเก็บหอมรอมริบ อุอากาสะหัวใจจะถีนะอุอากาสะ อารักขสัมปทา อุตสาหะพยายามเนี่ยอุตสาหะหา ทรัพย์มา เพื่อ มหาทรัพย์ที่มันไม่มีก็พยายามหา อุ อากาสะ อุตสาหะเพียรพยายามอดทน กะ เก็บสะสม ได้มาก็เก็บสะสมไม่สุรุ่ยสุร่าย ประหยัด อดทนประหยัดฉลาดฉลาดอดทน ไม่สุรุ่ยสุร่าย ไม่ใช่ งวดนี้ออกอะไรวะแทงสักงวดไง หมด นะ เอาทุกงวดเลยหมดจน ไม่เคยถูกสักทีถากไปถากมานั่นแหละ พยายามหากินทางฝัน นะ กูว่าจะเชื่อหลวงพ่อนะไม่เชื่อสักทีพอ ถึงงวดนะเอาทุกทีเลย พอเสียตังค์ก็กูเขาหน้ากูไม่เอาแล้ว พอมาก็มันฝันดีเอาอีกอยากจะรวยเร็วๆโอ้ยสุขจน อบายมุขเป็นทางเสื่อม คนที่ที่สร้างวัดได้เนี่ยพวกประเภทอุอากาสะ มาสร้างวัดเนี่ยพวกประเภทเก็บเล็กผสมน้อยมาจากไม่มีอะไรก็มีทุกคน แล้วก็เป็นพื้นฐานทำให้ลูกหลานได้รู้จักเก็บหอมรอมริบ ลูกหลานก็จะตาม ถ้าเป็นคนสุรุ่ยสุร่ายลูกหลานก็สุรุ่ยสุร่าย อ่ามันมัน เขาเรียกว่าอะไร ลูกไม้ไม่หล่นไกลต้น คนสมัยนี้ ไม่ค่อยประหยัด ไม่ประหยัดก็ต้อง ต้องติดตัวแดง นะ ต้องติดตัวแดงไหมโยม เคยดูหุ้นไหมโยม บางวันหุ้นมันตกในแดงเถือกมาโยม โอ้โหพวก คนที่เล่นหุ้นโดนเข้าไป หุ้นแดงแล้วหมดเลยบางคนหมดตัวเลยนะ เอาเอาไม่เอาไม่บางทีเขียวขึ้นมาโอ้โหช้อนกันใหญ่เลย ไปช้อนตอนแพง พอแดงรีบขายขาดทุนอีกอีตอนเขียวขายอีตอนเขียวซื้ออีตอนแดงขายเล่นไปเล่นมาไม่มีเหลือเลย ช้อนแดงเอ้ยขายแดงช้อนเขียวโง่ไหมโยม เข้าใจไหม โอ้เล่นอยู่เงี้ยเล่นจะไม่มีอะไรเหลือเลย ตื่นก็เรียกว่าเล่น หุ้นตื่น คุณตกใจพอพอแดงมา กูกูซื้อกูขาย กูจะตกมากกว่านั้นพอเขียวมารีบซื้อ เพราะส่วนไม่มีเงิน เจ๊งไปหลายเจ้าแล้ว แต่คนใจเย็นเขาทำไงเขาซื้อทิ้งไว้เลย ซื้อแช่ไว้เลย ซื้อตัวนี้เขาซื้อซื้อจนรวยเลย แดงมากูซื้อ แดงมากูซื้อเขียวกูเขียวกูขายแดงมากูซื้อเขียวขายเพิ่มไปเรื่อย พวกฝรั่งเล่นฉลาด คนมีฐานดีนี่พูดนอกเรื่องหน่อยนะ ไม่มีบุญก็อย่าไปเล่นมันบุญก็คือปัญญานี่เอง พุทธเจ้าได้สร้างบารมีนะ เนี่ยอาตมากำลังทำการ์ตูนเรื่องมโหสถอยู่ ขอให้พวกเรามีบารมีอ่านเรื่องมโหสถจะฉลาดเจ็ดขวบเก่งกว่าเก่งกับใครเก่งกับพ่อแม่ ตอนนี้กำลังทำการ์ตูนภาคสองแล้ว มโหสถ สุวรรณสาม แต่เรื่องหนึ่งก็หลายตังค์นะเป็นแสนโยม ไม่ได้มีสปอนเซอร์เลยโยม อยากให้โยม เด็กๆรุ่นรุ่นหลังอ่าน จะทำพระเจ้าห้าร้อยชาติ นี่กำลังทำดูมั้งยังเนี่ย โทรทัศน์เนี่ย ตื่นไม่ทันมั้ง หกโมงเช้ามันก็ออกจากการ์ตูน คือพวกเราต้อง ต้องความกตัญญูเป็นหลักนะ ห่วงใยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ห่วงใยชาติศาสนามหากษัตริย์ อย่าสุรุ่ยสุร่ายอย่าคิด ให้มากเรื่อง กลับมาหาความจริง อ่ากลับมาหาความจริงคืออะไรความจริงเนี่ยเป็นสิ่งไม่ตาย ทำดีมันให้ผลทำไม่ดีก็ให้ผล เราต้องสังเกตตัวเราว่ามันให้ผลยังไง คบคนเงี้ยมันให้ผลยังไง คุยเอ่อถ้าเรารู้เลยว่า คบคนพาลพาลไปหาผิดคบบัณฑิตพาไปหาผล นั่นก็ บุญของเรา ที่เรา มาประพฤติปฏิบัติเป็นผู้ให้ก็ไม่จนหรอกยิ่งให้ยิ่งรวย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ดูแลให้ดี จะได้ไม่อับจน พระสุวรรณสามเห็นไหมนะดูแลแม่ยันตายพ่อยันตาย ทำชายไปเกิดเป็นพรหมกรรมมาเกิดโอ้โห สำเร็จทุกอย่างที่ รุ่งเรือง คนกตัญญูนี่คนรุ่งเรือง อย่าไปด่าอย่าไปแช่งใครมันเข้าตัวเองหมด นะ อย่าไปด่าอย่าไปแช่งใครอย่าไปอิจฉาใคร อย่าไปหาเรื่องให้ร้ายใคร โมทนาเขาเขาทำดีโมทนาเขา อย่าไปขัดขวางเขาบุญบุญใครบุญมัน มันคู่บุญกันน่ะใช่ไหมล่ะคู่บุญกัน มันห้ามไม่ได้หรอกบุญเนี่ยทำแล้วมันเป็นของคนนั้น ขอให้ตั้งใจพวกเรามางี้ก็ มันคงต่อ สถาบันชาติศาสนามากษัตริย์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เงินทองก็เป็นของสมมุติใช้กัน ชั่วมีลมหายใจหมดลมหายใจเอาใส่ปากก็ไม่เอา นะ เอาอะไรให้ก็ไม่เอา บุญเนี่ยต้องทำตอนเป็นๆลองคิดดูสิโยมถ้าเราตายแล้วใครเอาบุญให้เราจะได้ไหมเนี่ย เราจะรับได้ไหมบุญ เราไม่ทำบุญเลยเนี่ยตายไปจะได้อะไรไป จะได้ก็ตอน เราทำบุญเนี่ยเราจะได้ของเรา ถ้าไม่ทำใครให้เราไม่ได้เลยบุญ ในชาตินี้บุญน้อยเหลือเกิน เพราะเราตนีเสร็จแล้วบุญน้อยเหลือเกิน จะไปเอาของใครมาให้เรา ถ้าตายไปเป็นเทวดาก็ต้องมีศีลห้าศีลแปดต้องมีทานบารมี จิตใจต้องดี อ่า ต้องข้ามทุกข์ โลภะจริตโลภะจริตโทสะจริตโมหะจริตได้ ตายแล้วไม่มีใครเป็นเพื่อนเลยนอกจากบุญ นะนอกจากบุญนั้นที่จะนำพาเราไปได้ เป็นเนี่ย เราก็เหมือนว่าเราเป็นเจ้าของโลกใบนี้ เหมือนอะไรก็เป็นของเราหมดแต่พอถึงเวลาหมดลมไม่มีอะไรเป็นของเราเลย ทรัพย์สมบัติเรือนชานบ้านช่องลูกลูกผัวลูกเมียไม่ไม่ช่วยเราไม่ได้เลย นั่นแหละ เนี่ยเราต้องรักตัวเองนะ ถ้าไม่รักตัวเองเราจะขาดทุน ไปให้คนอื่นเขาหมดแล้วเราไม่ได้ทำอะไรเลย เนี่ย ก็ต้อง จงใจไว้ว่าสมบัติต้องเอาไปสี่ส่วนต้องเอาไปหนึ่งส่วนได้ไหมโยม สี่ส่วนให้ลูกไปส่วนหนึ่งให้ภรรยาส่วนหนึ่งสามีส่วน แล้วเก็บไปกินไปใช้ข้างหน้าส่วนแล้วก็เอาไปชาติหน้าส่วนหนึ่ง ได้เท่านั้นเอง สี่ส่วนในพระพุทธเจ้าบอกให้เอาไปส่วนเดียว แต่อนาถบิณฑกะเศรษฐีนางวิสาขาเอาไปหมดเลย เพราะมีเยอะ ไอ้ยาทรัพย์ไปไหนเอาไปได้พวกเราเอาไปมั่งเปล่าเนี่ยเอาไปเนาะ เอาไปเอาไป คนชาวบ้านเนี่ยเอาไปได้แต่ ห้าสิบตังค์บาทหนึ่ง ดูสิ อยู่กินเหล้าหมดเลย เล่นการพนันหมดเลยเราตายเขาใส่ปากไว้บาทหนึ่งห้าสิบตังค์แล้วท่านเองใช่ไหม จะไปซื้ออะไรกินโยม เขาแกงชานต้องสี่สามสี่สิบบาทอันนี้ใส่ปากไว้ห้าสิบตังค์บาทหนึ่ง โหจนตายไหมเนี่ย แต่มันต้องเก็บไว้ในทรัพย์ภายในเก็บไว้ในใจที่เราทำบุญเนี่ยไม่ต้องใส่ปากไว้หรอก